คลิปนี้จะมาปลดล็อก Huawei เนาะ บ่ว่าจะเป็น Huawei อัน FRP หรือว่าปลดล็อก FRP หรือว่า Huawei ID ก็ปลดคือกันเนาะก่อนอื่นมาเลยเราก็ต้องลง driver ก่อน อันนี้เราขอก๊อป driver Huawei ไปที่เครื่องลูกค้า แล้วก็ลงให้มันสำเร็จเนาะถ้าว่าใครที่ยังบ่ทันเคยลงนะ ลง driver Huawei Android Phone ติดตั้ง 64 บิตหรือ 32 บิตติดตั้งลงไปเนาะ และตัวที่2เนาะตัวที่2 Huawei USB COM 0หรือว่า111.0ก็เอิ้นเวลาจิ้ม Test Point Huawei มันจะต้องการในพอร์ตนี้เนาะ ถ้าว่าบ่ใส่ driver ตัวนี้บ่ได้ส่วนตัวที่3นี่บ่ลงก็ได้เนาะลง2อันพอ เวลาจิ้มมันจะโชว์ขึ้นมาในนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ เราจะเปิดโปรแกรมไม่ใช่ละ เปิดโปรแกรม Unlock Tool ของเราเนาะเพราะว่าเราจะปลดผ่าน Unlock Tool เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ล็อกอินโปรแกรมมันเรียบร้อยเนาะ สำหรับใครที่ยังบ่มี user ก็ไปซื้อหรือว่าไป activate เอา ราคาก็มันจะแจ้งตามในหน้าเว็บเนาะแล้วก็มาในนี้ก็เปิดเข้าไปที่ Huawei อันดับแรกเลยเนาะเราจะปลดเพราะว่า Huawei มันต้องการจิ้ม Test Point ก็เลือกไปที่ Test Point แล้วก็เลือกไปที่ Huawei แล้วก็พิมพ์ชื่อรุ่นตามที่ต้องการเนาะอย่างเช่นของเรา Y6P มันจะเป็นโมเดลตัวนี้เนาะ โมเดล มันคือกันหมดอะล่ะเนาะ Y6P หรือว่า Y6PN LX9N นะหรือว่า LX9 เฉยๆแล้วมาเบิ่งในนี้ ส่วนวิธีการจิ้ม Test Point เนาะเดี๋ยวจะขึ้นมารายละเอียดให้เบิ่ง หลังจากจิ้ม Test Point หลังจากเราฮู้ Test Point แล้วมาพิมพ์ชื่อรุ่นที่เราจะปลดบางคนจะปลดอัน Gmail ก็ให้เลือกในนี้ได้เนาะเลือก chipset ของมันถ้าว่าใครจะปลด รุ่นที่มันบ่มีเราก็ไปพิมพ์เอาเราก็พิมพ์ Y6P ของเรามาเบิ่งในนี้ Y6P มันก็มีหลายรุ่นมันมี Y6 2018 Y6 2019 แล้วก็ Y6 Pro แล้วก็ Y60 ส่วนของเราเนี่ยจะเป็น Y6P ละเนาะในลุ่มสุดนี้ คลิกเข้าไป หลังจากคลิกแล้วก็มาเลือกฟังก์ชันการปลดใครจะปลดอีหยังปลด FRP หรือว่าปลดอีหยังก็เลือกเอาเนาะส่วนของเราจะลอง FRP ให้เบิ่งก่อนเนาะ คลิกเข้าไปแล้วนะมันก็จะเด้งมาประมาณนี้มันก็จะบอกว่า waiting for device ก็รอท่าอุปกรณ์หลังจากนั้นเราก็จิ้ม Test Point เนาะให้มันเชื่อมถ้าว่าสำหรับรุ่นนี้นะจิ้ม Test Point แล้วก็รอให้มันเชื่อมต่อกับคอมแล้วมันก็จะมีการปลดมันก็ ส่วนเครื่องเฮาเนี่ยเฮาบ่ได้ปลด FRP ฉะนั้นเฮายกเลิกเนาะส่วนเฮาจะปลดอัน Huawei ID มาเลือกคำว่า Erase Huawei ID เนาะในโหมด BROM Erase ได้คลิกเข้าไป แล้วก็รอแล้วบัดนี้ก็จิ้ม Test Point เนาะ สังเกตในพอร์ตในเทิงนี้ ในคอม6กัน เด้มันจะขึ้น มาเชื่อมพอนคอมเก่ามันจะขึ้นว่า MediaTek เนาะ USB port มันก็จะแล่นปิ๊บๆๆได้เห็นบ่ แบบนี้ก็น่าจะผ่านแล้วเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าในรูปนี้มันบอกว่า Erase Huawei ID โอเคเนาะ ก็คือว่าน่าจะสำเร็จแล้วก็ถอดสาย เปิดเครื่องเนาะถ้าว่าไผที่ ถอดแบต ก็ลองเชื่อมสายแบตแล้วก็ เปิดเครื่องเบิ่งเนาะอันนี้มันก็จะผ่าน โอเค